ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตั้งค่าก่อนครับ ตั้งค่าในเกม แอปตั้งตามผมเลยครับ standard แล้วก็อันข้างล่าง กดไปที่ Defense Defense เพื่อนสังเกตแล้วว่าปุ่ม Match Up ผม จะสลับกับปุ่ม Dash ปุ่ม Match Up คือปุ่ม บังดักบอลครับเพื่อนๆ เนี่ยปกติมันจะอยู่แบบนี้ครับนี่ปกติจะอยู่ เราต้องไปตั้งค่าเปลี่ยนใหม่ ผมว่ามันกดง่ายกว่า มันอยู่แบบใกล้ใกล้ใกล้กว่า เพื่อนผมว่ามันเนี่ย ผมใช้แบบนี้ครับเวลาผมเล่นอะ มันดักง่ายกว่าไงเวลา เราเสียบอลอะ เดี๋ยวเราไปรอดูชม ในของจริงนะครับ เห็นไหมครับ กดปุ่ม Match Up แล้วก็บังคับไปด้วยเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะเพื่อนนั่นเห็นไหมครับ เรียบร้อยเสร็จเราหมด